จะไปเที่ยวไต้หวันต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไต้หวัน
เที่ยว
EP 1 รอบนี้เราจะพาทุกคนมาเตรียมตัวก่อนออกเดินทางต้องเตรียมอะไรแล้วก็ต้องระวังอะไรบ้าง
ว่า
อย่างแรกก็คือการกรอกใบตมออนไลน์
สำหรับ
ใครที่เดินทางหลังวันที่ 1 ตุลาคมต้องกรอกใบตมออนไลน์เท่านั้น เนื่องจากทางไต้หวันนะครับเขาได้ยกเลิกใบตมแบบกระดาษ และสามารถกรอกล่วงหน้าได้แค่ 3 วันก่อนออกเดินทางเท่านั้น แค่เข้าไปกรอกที่เว็บนี้นะครับ กรอกเสร็จก็จะได้รับเมลมาเท่านี้ก็เรียบร้อย แล้วก็อย่างที่ 2 อย่าลืมลงทะเบียน Lucky Draw ลุ้นเงินไว้ใช้จ่ายเที่ยวในไต้หวัน 5,000 ดอลลาร์ไต้หวัน โดยสามารถลงทะเบียนได้ล่วงหน้า 7 วันก่อนเดินทาง ลงทะเบียนผ่านเว็บนี้ได้เลย อย่างที่ 3 คือห้ามนำสิ่งนี้เข้ามาไต้หวันเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะครับ โดยเฉพาะหมู หรือว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหมูทุกชนิด แล้วก็ผักผลไม้สดทุกชนิดคือห้ามเลยทุกคน อย่างที่ 4 ตอนนี้ไต้หวันได้ขยายมาตรการฟรีวีซ่าสำหรับคนไทย ให้ได้เที่ยวกันแบบหนำใจกันถึง 14 วัน โดยได้ขยายฟรีวีซ่าไปจนถึง 31 กรกฎาคม 69 เลย
และอย่างที่ 5 สิ่งที่ต้องมีในการมาเที่ยวเลยก็คือ Easy Card
เนื่องจากมีความสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายบัตรใบเดียวสามารถใช้จ่ายได้ทั้งรถบัส
คือ
รถไฟฟ้าเซเว่นอีเลฟเว่นหรือแม้แต่ร้านอาหารบางร้าน แต่ก็ยังต้องแลกเงินสดไว้อยู่นะครับ เนื่องจากหลายร้านก็ยังรับแค่เงินสด ส่วน Easy Card ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นเลยทุกคนง่ายมาก อย่างที่ 6 จะเปิดโรมมิ่ง จะซื้อ eSIM หรือว่าจะซื้อซิมที่ไต้หวันก็ได้ อย่างเราคือซื้อ eSIM เน็ตไม่จำกัดนะครับ ก็คือเล่นได้ทั้งวัน เน็ตเร็วแล้วก็แรงที่สำคัญคือสัญญาณไม่ขาดเลยอะแต่หลายๆ คนก็แนะนำให้ซื้อซิมที่ไต้หวันไปเลยเพราะว่าถูก อ่ะแล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยละกัน แค่นี้ก็เที่ยวไต้หวันได้แบบสบายใจแล้ว ใครมีทริคเที่ยวไต้หวันหรือว่าคำแนะนำเพิ่มเติมอะสามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้